ไปกับเธอไปไหนก็ไปกันแค่ฉันมีเธอก็พอ ยังมีเรื่องสนุกเฝ้ารอ ให้เราได้ค้นได้หามากมาย ไปกับเธอไปไหนก็ไปกัน ให้ตัวติดกันอย่างนี้ไม่มีวันห่าง และเส้นทางไม่มีวันอ้างว้างเพราะมีเธอมีฉัน
วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Genshin Impact นะครับกลับมากันที่เดิมเลย มาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่เปิดเสาวาร์ปกันนะครับเสาวาร์ปอย่างเดียวเลยเนาะจะไม่ทำอย่างอื่น และผมจะไม่เสียเวลานะครับ มาถ้างั้นเรามาลุยกันเลย มาครับทุกคนเราไปลุยกัน สำหรับเสาแรก อยู่ตรงนู้นเนาะ ผมจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ จะเปิดเสาวาร์ปก่อน ส่วน mechanic เกมเดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้กันไประหว่างทางที่เล่นนะครับ โอเค เสาแรกเปิด มาครับทุกคน มาเปิดเสากัน ชึบ เดี๋ยวเราจะไล่ด้านข้างนี้ก่อนนะครับ ไป โอเคทุกคน มันอยู่ข้างบนยอดนู่น <laughs> เอาดิ ไปไงก่อน ไม่มีตัวเลือกมากเนาะ นอกจาก อดทนปีนขึ้นไป ล่วงอ่ะ หมีมันชอบทำองศามาแบบให้ตัวละครเกาะไม่อยู่ไง ถ้าล่วงก็ล่วงยาวเลย ถ้าเราลองใช้คีนิชโหนไปล่ะ น่าจะถึงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน เต็มหลอดเนาะ ทำไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่ครับ
思ったより素早いじゃねえか。
ไม่ถึงครับทุกคน โอ้ห่างเยอะมากอะ เฮ้ยถึงถึงถึง โอ้พอดีเลยอะ โคตรน่ากลัว หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ ไอตัวพวกนี้ นี่ไง โอ้หีบสมบัติ ปลดล็อกครับ
いらないなら。
ต่อไปเป็นเสานี้นะครับทุกคน ทุกคนอย่าลืมถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ถ้า ใครสนใจเพชรก็ไม่ต้องดองไว้เนาะ ดองไว้ก็เท่านั้นแหละครับ ผมเห็นละ มา ส่วน mechanic เกมพวกนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเอาทีหลังนะครับ ถ้างั้นย้ายไปเปิดในเมืองก่อนนะทุกคน เออ ไหนๆก็ทางผ่านละ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปจุดเดิมเนาะ ไปกันใหม่นะครับ
見切りました。おお、壁の落書きが光ってるぞ。
เดี๋ยวนะทุกคนดูผมเช็คก่อน โอเคทางนี้
霊園の主の集落は夜も賑やかなんだな。
ผมจะยังไม่ยุ่งกับ quest นะครับ โอ้พืชแบบใหม่ อีกต้นหนึ่งอยู่หลังเมืองใช่ไหม ถ้างั้นก็ คงจะต้องไปเอาก่อน ไอ้ตัวนี้มันได้แค่นี้อ่ะทุกคน มันได้แค่พุ่งขึ้นแบบนี้ แต่มันอะไรไม่ค่อยได้เนาะ ก็รู้สึกว่าถ้ามี Chasca มันสะดวกกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปจุดนี้กันนะครับ เราโดดข้ามไปกันเลยเนาะถึงแล้ว ต่อไปเรามาจุดนี้กันนะครับทุกคน <coughs> ผมยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ เปิดเฉพาะเสาที่เราสามารถเปิดได้ก่อนเนาะ เสาไหนที่มันเกี่ยวกับ quest หรือต้องเปิดพื้นที่ หรือต้องทำ quest เปิดพื้นที่ผมจะยังไม่เปิดนะครับ ปีนเอาสะดวกกว่า โอเคครับ มาทุกคนต่อไปเราเปิดเสาใหญ่กันนะครับ มาถึงละโอเค โอ้โห ใหญ่ ใหญ่เบิ่มเลย โอ้โห อย่างนูน อันนี้อยู่ชั้นใต้ดินเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวเราวนกันหน่อยเนาะ โอเค เข้าใจละ เราจะไปตรงนี้ก่อนนะครับ ไปนะครับทุกคน ข้างล่างหรือข้างบนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าน่าจะข้างล่าง เพราะมันอยู่ใต้ดินใช่ไหม โอเค เจอแล้วครับ น่าจะเป็นถ้ำบอสเนอะ เจอซีรีส์หนึ่งตัว ไปกันครับ นู่นเจอละ โอเค ไป เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไม่เอาอะ ขี้เกียจทำประจำวัน <laughs> ขอสวาปก่อน ไหนไหนไหน นี่เจอแล้ว กลับมาที่จุดเดิมก่อนนะครับ ใต้ดิน ข้างในยังมีอีกนะครับ ไม่ใช่ทางนี้ ยังมีอีกเสาหนึ่งข้างหน้า นี่นะครับ นาลานบอสเลย ต่อไปเรามาที่จุดนี้กันนะครับทุกคน มา เราจะไปจากทางนี้ดีไหม โอ้โห พอวืดทีน skill ไม่วนเลยครับ รออีกพักหนึ่ง มาทุกคน เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปข้างบนกัน
素早いじゃねえか。
ข้างบนเลยเหรอ โอ้โห สูงอยู่นะ เข้าทางไหนก่อน ไหนลองทางนี้ดูดิ แวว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  ล่อนไป เรียบร้อยนะครับ อู้ มีจุดถ่ายรูปด้วย ต่อไปเราวนมาข้างหลังนี้กันนะครับ มา
急がなくてもいいのよ。
อย่างที่บอกนะครับ ผมจะไม่ยุ่งเลย quest ทั้งนั้น ไม่ยุ่งนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดเสาวาร์ปยังไงล่ะ
どっかりだな。
ไม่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 
どうしてあいつがここにいるんだろう。
ต้องมาเจออินซันอ่ะ ต้องมาเจออินซัน อินซันน้องอินซันตัวเตี้ยๆดำๆไม่ ยังไม่นะครับ มาครับทุกคนต่อไปจะเป็นจุดนี้นะครับมา อ๋อกดค้างจะเป็นการพุ่งลง เออดีอ่ะ
逃げ道はあります。
พวกคีรู้จ้า
騒乱の憩い。
ฮีรุจาโนโอนิซังเดเบียวเกนินาตะ
かかれ。終わりね。
昔日の影よ、我が命を果たせ。見切りました。
ご安心を。
今はどうも気分派手ないのだ。虫けらども、きっちり代償を払ってもらうぞ。
行きましょう。はっ、せい、やっ。
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。
ไปกันต่อครับทุกคน ไปกันต่อครับทุกคน อันนี้ผมก็มามั่วๆนะ คือวิ่งตรงมาเลยโดยที่แบบ ไม่รู้อะไรเลยอะ เออ ซึ่งเสาว้ามันอยู่ข้างในอะ แล้วเข้าไปเอาไม่ได้ <laughs> โอเค ลองสิงนกดูนะ เดี๋ยวเราลองเข้าจากข้างบนนี้ดูนะครับ เอาได้เฉย มาครับทุกคน คือเมื่อกี้ มันเป็น quest โลกอะครับ แต่ว่า
産卵せし財も言葉なき手がかり。
ผมจะ กันไว้ก่อนยังไม่ทำ เพราะตอนนี้ประเด็นหลักคือเปิดเสาวาร์ปนะครับ ผมจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ นอกจากเสาวาร์ป เอ่อ ผมจะต้องวิ่งลัดตรงส่วน quest ไปนะครับ เพื่อที่จะ ไปเปิดเสาวาร์ปเนาะ ใครมี Chasca ก็สบายไปนะครับ เนี่ยแล้วพวกกล่องเล็กกล่องน้อยแล้วเนี่ยผมเก็บได้ผมก็จะเก็บนะ มันจะได้ไม่เสียเวลาตอนไปเคลียร์ทีหลัง ข้างล่างตกไปก็ไม่เป็นไรเนอะถ้าไม่น่ากระแทกพื้นเอาซะก่อน ผมเจอเสาแล้วทุกคน มาครับ เรียบร้อย <sighs> งงเลยเมื่อกี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปเปิด ตรงนู้นเนาะ ส่วนบนแต่ว่า ขึ้นไปยังไงก่อน มาเดี๋ยวเราจะไปเสานี้ก่อนนะครับ อืม mechanic ยากๆเต็มเลยอะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันทีละอย่าง หลังจากเปิดเสาวาทั้งหมดนะครับ เยอะแล้วนี่ไง โอ้ยสูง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  เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เสานี้ก่อนนะครับทุกคน เราจะกลับไปเปิดมันกัน อะไรอะ เรายังไม่ยุ่งกันแล้วกันเนาะ โอเคครับ โอ้อะไรอย่างนี้เอง มาครับทุกคน เรามาเปิดเสาวากันต่อเนาะ เพราะว่า quest โลกมันบังคับเล่นอะ ไปตบมังกรมานะครับเมื่อกี้ <laughs> มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดเสานี้กันก่อนเนาะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ ลองลองก่อน โอเค เจอละ <laughs> ถ้าเข้าใกล้ๆมันก็เรืองแสงให้เห็นแหละ ข้างล่างเลยเหรอ อย่างเงี้ยนะ จัดมาดิ ไม่กลัวอยู่ละ
逃げ道はあります。捕まえた。
やっ、へい、行きましょう。補給はとても大切なことです。
มาอะไรอ่ะ มีทางลับอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเสานี้กันก่อนเนาะ เอาเอาเท่าที่เปิดได้นะครับทุกคน เพราะผมไม่สามารถเปิดทุกอันให้ทุกคนดูได้อยู่ละ เพราะบางอันมันติด quest นะครับ ไป ต่อไปเป็นเสานี้นะครับ โอ้เห็นอะไรไกลโหไม่อยากตีไอ้พวกนี้เลยอ่ะ โอ้โหเป็นลังเลย เยอะมาก ไอ้เสานี้เดี๋ยว ผมดูก่อนนะ มันน่าอยู่ข้างล่างแหละ ไม่อยู่ข้างบนหรอก ข้างบนนะครับ ถ้างั้นเราจะไปเสานี้ก่อนเนาะ น่าจะต้องขึ้นไปข้างบนอีกไอ้เสานั้นน่ะ
急がなくてもいいのよ。
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ก่อน มาทุกคน ตรงเนี้ยมันอยู่ข้างบน บนนี้เลยนะครับ ก็หาทางขึ้นกันไปเองเนาะ ใช้นกบินขึ้นมาก็ได้ แต่มันต้องมีแท่นต่อเนาะ มาครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดเสาวับกันต่อเลย ต่อไปเราไปฝั่งข้างหลังตรงโน้นกันนะครับ
もう逃げんのか？
มาทุกคนอยู่ข้างล่าง โอเค ไหนๆผมก็เห็นก่อนแล้ว ผมก็ขอข้ามก่อนเลยแล้วกัน มาเปิดเสานี้ก่อนเลย มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลุยเปิดจุดวาร์ปกันต่อนะครับ รอบก่อนที่ผมบอกว่าจะไปจะเปิดจุดนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่สามารถไปได้เนอะ เพราะมันอยู่กลางท้องฟ้าเลย โอเค เดี๋ยวจะไปชั้นใต้ดินตรงนี้กันก่อนนะครับทุกคน มาครับ อืม ตรงนี้หรือเปล่า เรามาตรงนี้กันหรือยัง ตรงนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับ
散乱せし財に言葉なき手がかり。
ผมไม่มีทางเลือกนะครับ นอกจากต้องลงข้างล่างเนอะ ไม่รู้มีอะไรบ้าง quest จริงด้วย ตรงนี้เป็น puzzle ใช่ไหม เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้องทำยังไง ตรงนี้หรือเปล่า ใช่จริงด้วย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ ก็กล่องสมบัติโง่ๆหนึ่งกล่องพร้อมกุญแจนะครับ
急がなくてもいいのよ。
ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนเนาะ เพื่อนร่วมชาติญาติมิตรและเพื่อนพี่น้องที่อุทิศตนเพื่อชัยชนะอันราบรื่นของสหพันธ์ อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นป้ายประกาศเฉยๆ มา แต่ว่าหมายเราจริงๆคือการไปเปิดเสาวาร์ปนะครับ ซึ่งเราไปไม่ได้อะ อ่า ไอ้กุญแจลูกกรงนี้นี่เอง มาครับทุกคน ลากยาวๆกันไปนะครับ อาบิสเมสายฟ้าเหรอ ก็ไม่ค่อยถนัดกับมันเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเอาแหละ
どの目が出るかしら。
無我の境地、見切りました。
ไม่ได้มันตีทะลุเกาะอยู่แล้วอ่ะ ไม่ใช่ปัญหา เอาไปอีกหนึ่งดอกจ้ะ ไอ้พวกฮีรุจา
散乱せし財に言葉なき手がかり。
อืม เจ้าโฮคิโบะเจออะไรบางอย่างนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ใครบางคนทำไว้ อืม
急がなくてもいいのよ。
ห้องเก็บของเหรอ โอเค หลังกำแพงหินทางเหนือมีทางเดินลัดที่นำไปสู่ ลานบนของน้ำตก ดูเหมือนจะใช้เป็นห้องเก็บของได้ โอเค มันเป็นคำใบ้นะครับทุกคน แต่ว่าผมจะยังไม่ไปยุ่งตรงนี้เนาะ เป้าหมายของเราก็คือเสาวาร์ปอย่างเดียวนะครับ ไป เราไปกันต่อเนาะ โอ้ อ่า ได้แล้วนะครับ มาอยู่ตรงนี้เอง โอเค เรามาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับทุกคน เสาวาร์ปมันอยู่ตรงนี้นะ เปิดเลย ได้แล้วครับ ต่อไปก็เป็นเสานี้นะครับ ก็ไม่รู้ไปยังไงอะเนาะ แต่ว่าเราจะไปส่องเสาไหนกันดีล่ะ อ๋อ เดี๋ยวเอาสักต้นแหละ ผมว่าเดี๋ยวลองดูเสานี้ก่อนนะครับเฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน แต่มันอาจจะอยู่ข้างบนไง เอ๊ะ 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 เมื่อกี้อะไรอ่ะ ได้เหรอ โห เอางี้เลยเหรอ โอเคครับ ไม่ถึงนะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาแท่น ไอ้นี่แหละน่าจะใช้ได้เนอะได้จริงด้วย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวเราไปเปิดเสาวัดมันก่อนเนอะ ได้แล้วนะครับทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไปตรงนู้นกันดูนะครับ แต่ว่าไม่รู้ไปยังไงเนอะ แต่เดี๋ยวผมจะลองไปจากตรงนี้ดู ตอนนี้วาร์ปกลับมาจุดเดิมนะครับ เมื่อกี้รู้สึกผมเห็นไอ้พวก ตัวพวกเนี้ย แต่มีตัวแม่มันให้สิงหรือเปล่า มีแต่ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะครับ ต้องลอง ผมว่าถึงแหละ แต่ยิ่งจะเอาตัวบินบินไปก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ถ้ามีจุดแวะผมก็จะแวะนะครับอันนี้อาจจะต้องมีแวะเติมบ้างเนาะ เติมไฟ มีนะครับทุกคน มีจริงด้วย เดี๋ยวผมขอลองดูกันเนาะ เดี๋ยวขอเติมไฟกันนะครับ โอเค มา แล้วก็สูบขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ท้าทายเหรอ ผมยังไม่ทำนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันก่อนนะครับ ไกลเอาเรื่องอยู่นะ ไกลมาก หรือว่าจะใช้ไอ้ตัวนู้นไปดี ผมว่าตัวนกไปไม่ถึงอ่ะโอเคครับทุกคนมันอยู่บนท้องฟ้านะครับ ไปเอาไม่ได้ จำเป็นจะต้องกลับนะครับ เออ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า ผมจะไล่เปิดเฉพาะเสาที่เปิดได้นะครับ ส่วนเสาที่เปิดไม่ได้เดี๋ยวก็ จะไปอยู่ในเนื้อเรื่องของ quest โลกแทนเนาะ เพราะมันจะเกี่ยวกับการเปิดพื้นที่ด้วยนะครับ มันก็จะมีเสาที่ไปไม่ถึง แล้วก็มีเสาลับอะไรพวกนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม